นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังคงมีความเห็นต่างกันเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขและการทำประชามติว่าเป็นการแสดงความเห็นซึ่งถือเป็นกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดความเข้าใจแต่ไม่ใช่ความขัดแย้งซึ่งยังไม่มีข้อสรุปพร้อมย้ำว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เพื่อพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจึงต้องให้คณะกรรมการศึกษาข้อกฎหมายและวิธีออกเสียงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญไปทำความเข้าใจและสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนให้เกิดความชัดเจนนะคะว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนเรื่องการทำประชามตินั้นนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการทำประชามติไม่ใช่นโยบายของรัฐบาลแต่เป็นการดำเนินการตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญที่มีข้อห่วงใยนะคะดังนั้นหากเสียงประชามติไม่เกินกึ่งหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดก็ต้องกลับมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา
หน้าที่รัฐบาลในการที่ ทำอย่างไรให้ กระบวนการมีส่วนร่วมนั้นเป็นที่ยอมรับ เราไม่ได้มองไปว่าการที่เสียงครบหรือไม่ครบนั่นคือกระบวนการนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเองเนี่ยสิ่งนี้วันนี้ยังเดินหน้าไม่ได้เพราะว่าก็มีคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของข้อวินิจฉัยให้เลือกนะคะในการแนะนำมากกว่าว่าเรื่องของการแก้ไขรายมาตราหรือประชามติ ซึ่งก็มีกติกาต่างๆ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ต้องมาดูทางออกว่าถ้ามีข้อท้วงติงแบบนี้เราจะเดินแบบไหนมากกว่านะคะมากกว่าเราจะไปถึงกับตอนที่ว่าผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จเพราะว่านี่เป็นข้อแนะนำเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีทางออกอยู่2ทางระหว่างการทำประชามติหรือว่าการแก้รายมาตรา